สวัสดีนะคะท่านผู้ชม Mae Tum Channel นะคะ พาท่านผู้ชมมาชมขบวนเรือลากจูง ทีมงานของ STR นะคะ ชุดนี้สองหัวเรือลากจูง บรรยากาศน้ำขึ้นนะคะท่านผู้ชมน้ำขึ้นน้ำป่าลงน้ำจากทางเหนือลงมาสู่ภาคกลางแล้วนะคะ ที่นี่อยุธยานะคะท่านผู้ชมอยุธยาจุดหน้าวัดพนัญเชิงฝั่งตรงข้ามเป็นวัดบางกระจะค่ะ โอ้วิ่งมา ฉลุยฉลุยวิ่งทวนกระแสน้ำนะคะท่านผู้ชมทวนกระแสน้ำตลอดทางเลยค่ะ เบื้องหน้าจะเป็นแยกน้ำวนนะคะ แต่ตอนนี้น้ำยังไม่วนแรงนะคะ ยังอยู่ระดับสวยๆสบายๆของพี่กัปตันนะคะสองหัวเรือลากจูง เรามาดูกันนะตุ้มยังไม่เห็นนะคะ ว่ากี่เรือโป๊ะ โอ้ ไม่ดูน้ำไหลนิดนึง ไหลไปแบบฉิวๆนะดูชายตลิ่งนะคะท่านผู้ชม น้ำยังขึ้นไม่เยอะนะคะ ปีนี้จุ่มรับรองว่าน้ำไม่ท่วมแน่นะคะมาดูชายตลิ่งหน้าวัดพนัญเชิงยังเหลืออีกเยอะนะคะ แต่ว่าแค่น้ำไหลแรงขึ้น น้ำป่าลงค่ะ โอ้ไหลไหลไหลเข้าแยกน้ำวนเรือไหลนะคะ ไหลไหลสไลด์ตามกระแสน้ำ ไหลเข้ามาหากล้องเลยท่านผู้ชม สองหัวเรือลากจูงเอาอยู่นะคะ สวยๆเข้าแยกน้ำวนแบบสบายๆฝีมือพี่กัปตันนะคะสองท่านสองลำ เรือโป๊ะลำแรกกำลังเข้าแยกน้ำวนนะคะ สี่เรือโป๊ะค่ะสี่เรือโป๊ะแต่ไม่ใช่เรือโป๊ะขนาดใหญ่บึ้มบึ้มเรือโป๊ะมีหลายขนาดนะคะท่านผู้ชมสี่เรือโป๊ะ มีเรือตรงท้ายมาด้วยหนึ่งลำนะคะ โป๊ลำที่สองอยู่กลางแยกน้ำวนกันนะท่านผู้ชม เสียงพี่กัปตันหัวเรือลากเสียงลั่นลั่นพื้นสะเทือนนะคะมาสองลำก็พื้นสะเทือนนะพื้นที่ตุ้มยืนอยู่สะเทือนเลยนะคะท่านผู้ชม พนักงานเรือโป๊ะพี่สลังก็ยืนคุมเชิงนะคะดูเชือก จะมีวอนะคะท่านผู้ชมวิทยุสื่อสารอย่างพี่คนสุดท้ายพี่ผู้หญิงคนนี้ถือวอนะคะถือวิทยุสื่อสารนะคะท่านผู้ชมฟังวอคุยวอกันนะคะ มีเหตุการณ์ ต่างๆนานาผิดปกติก็จะวอบอกกันนะคะ อาจจะมีเชือกขาดบ้าง อะไรหลายๆอย่างนะคะที่เคยเกิดขึ้นที่ตุ้มมาถ่ายจริงก็เจอเชือกขาดกลางแยกน้ำวน ก็ทำให้วุ่นวายกัน วิ่งมาช่วยกันขึ้นเชือกใหม่นะคะ ทำงานกันอย่างเป็นทีมทำงานกันอย่างรวดเร็ว เรือส่งท้ายทรัพย์โสพลเก้านะคะท่านผู้ชมรับหน้าที่เรือส่งท้ายในชุดนี้นะคะ เสียงอะไรเอ่ยเชือกหรือเปล่า ปักปักเชือกขาดหรือเปล่า ยังนิ่งอยู่นะคะยังชะโงกหน้าดูกันอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น นะคะ ช่วงโค้งนะคะช่วงโค้ง เสียงปักปักหลายเส้นหลาย ครั้งนะคะ ช่วงโค้งเชือกจะตึงจะหย่อนคนละข้างนะคะท่านผู้ชม พี่เรือโป๊ก็ต้องดูเชือกตลอดทางเลยนะคะ ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะคะขบวนเรือชุดนี้วิ่งไปแบบสวยๆในแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าแม่น้ำป่าสักนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ของไปหาหมออีก
เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมขอบคุณมากๆนะคะ